ทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงไม่ระวัง ทำไมหกล้มอีกแล้ว No ประโยคควรพูดเมื่อลูกหกล้ม Does it hurt?
You'll be alright, okay? You'll be fine.
และที่สำคัญก็คือต้องทำให้เขามั่นใจว่าแม่เนี่ยอยู่ตรงนี้เสมอ เจ็บไหม Hi English after คนนั้นนะคะ ต่อเนื่องจากการที่ว่ามีคนบาดเจ็บนะคะ เจ็บเหรอ เจ็บไหม ลูกเนี่ยก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้ทุกวันนะคะ แต่ประเด็นคือว่าแล้วแม่เนี่ยทำตัวถูกหรือเปล่า Of course, little ones and clumsiness go hand in hand ตีคู่กันมาเลยนะคะ เข้าคู่กันเหลือเกินระหว่าง little ones ลูกของเรากับ clumsiness ซุ่มซ่ามชนนู่นชนนี่ แต่ก็นะคะ kids fall down a lot, they hurt themselves a lot. So what exactly should we do? Or what to do to help them get back on their feet? มาละ มาละ The wounds are gradually healing, right? อย่างแรกคือเมื่อลูกล้มปุ้งลงไปเนี่ย remain calm, okay? นิ่งไว้เลยค่ะแม่ เพราะว่า social referencing นะคะ คือเด็กอะดูเราเสมอว่าเราอะ react ยังไง They are learning everything, learning the way we react การที่เราแบบมี reaction กับสิ่งรอบตัว เพราะฉะนั้น remain calm ดี ข้อที่ 2 ก็คือ comfort เข้าไปปลอบนะคะ ด้วยท่าทางก่อน คือเป็นแบบ small gesture. A small gesture ก็เป็นการบอกว่า I'm here, I'm here to offer you support, I'm here to support ก็คือเป็นการใช้ภาษากาย อย่างเช่นแบบว่าเอาเขามาอยู่ใกล้ๆ ลูบหัว ลูบหลัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกให้รู้ว่า I am here ที่สำคัญคือจะได้ check for injuries ด้วยนิดนึงนะคะ ว่าเออเป็นอะไรตรงไหน โดยที่ไม่ต้องแบบว่า ตายแล้วลูกไหนเจ็บไหมเจ็บตรงไหน มันก็จะวีดวายกระตู้วูเกินไป ไม่ได้แบบ give them too much attention ถัดมาก็คือคุยว่าเออ มันเกิดอะไรขึ้น คือให้เหตุผลไปอะค่ะว่าเออทำไมลูกถึงร้องไห้นะ เออทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ที่สำคัญก็คือทำให้เขารู้ด้วยว่าเราเนี่ยรับรู้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่นะ ประโยคควรพูดเมื่อลูกหกล้ม เอาที่ไม่ควรพูดก่อน เจ็บนิดเดียวไม่เป็นไรเลย เจ็บนิดเดียวเท่านั้นแหละ จิ๊ดจี๊ดจิ๊ดจี๊ดที่เราเห็นเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบ วันสิ้นโลกของลูกก็ได้ <laughs> ถูกปะมันยิ่งใหญ่เบอร์นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นว่า I know it hurts แม่รู้ว่ามันเจ็บ but you are going to be alright, you are going to be fine อะไรอย่างเงี้ย
You'll be alright, okay? You'll be fine.
ถัดมาก็คือแบบทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมถึงไม่ระวัง ทำไมหกล้มอีกแล้ว No ฮึบไว้ค่ะฮึบไว้ You are strong, okay, mommy? You are strong. แม่ทำได้ค่ะ บอกเขาไปด้วยเหตุและผลจริงๆอะนะคะ ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น อย่างไอเดนเนี่ย โอ้โห You bumped your head หัวโป้งแล้วครับลูก Ouch, that really hurt. อู that hurts ก็ได้นะคะ hurts หรือ hurt ที่เป็นอดีตก็ได้ That really hurts. ถัดมาหยุดร้องได้แล้ว บางทีเวลาที่ลูกแบบโอ้โห meltdown เนี่ยมันก็คือมลพิษทางเสียงนะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ยควรจะแบบเข้าใจมากกว่า เออ เจ็บใช่ไหม เสียใจใช่ไหม Yeah, does it hurt? Yeah, of course it does. I can tell it hurts a lot. เข้าใจเขาไปเนี่ยดีกว่าเยอะนะคะ ถัดมาเลยไม่ต้องกลัวนะ อันเนี้ยจริงๆก็เอออยากจะบอกมาว่าเออไม่ต้องกลัวมันไม่เป็นไร แต่จริงๆอะทุกคนมีความกลัวเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเขาได้ด้วยซ้ำว่าเรารู้เลยนะว่าเขากลัว I can see why you're upset. I can see why you're scared, because falling down can be scary. I bet you didn't expect that to happen. You must be in shock. ก็เข้าใจเขาไป ดีไม่ดีทำให้ลูกรู้ด้วยนะคะว่าที่ร้องร้องไห้อยู่เนี่ยคือช็อกหรือตกใจมากกว่านะ ไม่ใช่เพราะเจ็บเลย และที่สำคัญก็คือต้องทำให้เขามั่นใจว่าแม่เนี่ยอยู่ตรงนี้เสมอ เกิดอะไรขึ้นแม่ก็พร้อมที่จะเข้าไป support นะ อันนี้สำคัญมากนะคะ จะทำให้ลูกเนี่ย confident แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะคุยให้แบบ calm down ลงมา ใจเย็นๆลงมา หรืออาจจะช่วยหาวิธีให้ move on ต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ อย่างเช่นแน่นอนมันเจ็บอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เราไม่ต้องตัดสินแทนว่า โอ้มันเจ็บนิดเดียวเอง ให้เขาตัดสินเองค่ะ ถามไปเลยว่า Was it as bad as you thought it was? คือให้เขาไปคิดเอง ลองฟังเขาดูว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะคะ แต่เดนยังไม่ตอบแต่เดนยังไม่ตอบ สุดท้ายอันนี้น่าสนใจมากเลยอ่านเจอมาเขาบอกว่าให้ share your own experience, share your own story ว่าแบบแม่ก็เคย อันเนี้ยน่ารักเนอะคือเหมือนกับให้แชร์เรื่องของตัวเอง when you had a big fall ก็เล่าให้ลูกฟังไป อย่างนุ่นอะเคยเหมือนกันแล้วเนี่ยมีแผลด้วย โชว์ไปเลย show one of your scars or marks from แบบ past injuries อะไรเงี้ยก็เป็นการแบบว่า tell the tales อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีนะคะ อันนี้เมื่อทำทุกข้อทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วนะคะ ให้กำลังใจด้วยให้เขาเนี่ย get back on their feet, get back on your feet, get your feet back on the ground ลุกเร็วคนเก่งบอกเขาไปค่ะ มีคำหนึ่ง cliché มาก Dust yourself off and try again ปัดฝุ่นนิดหน่อย แล้วก็ลุยต่อค่ะลูก ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลองทำดูแล้วเนี่ยก็ทำให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าแบบ learn how to not to give up when things don't go as planned อะไรอย่างเงี้ย Sending love for all the little hurts เป็นกำลังใจให้นะคะ I know it hurts, but you're going to be just fine.